ในกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีกระท่อมหลังหนึ่งตั้งอยู่ชายป่าที่สวยงาม ซึ่งมีพรานป่าชื่อจอห์น ตาจอห์นแกก็จะมีเมียสาวชื่อเจน ทั้งจอห์นและเจนก็อยู่ในกระท่อมหลังนั้นมาเป็นเวลานาน พรานจอห์นแกเป็นนายพรานตั้งแต่เด็กๆจนกระทั่งถึงเป็น วัยรุ่นและเป็นหนุ่มใหญ่ในที่สุด แต่ละวันแกจะเข้าป่าเพื่อล่าสัตว์ หรือไม่ก็นำสัตว์ที่ล่าได้ไปขายในตัวเมือง อยู่มาวันหนึ่งก็คิดขึ้นได้ว่าอยากจะมีบ้านหลังใหญ่ๆสักหลังหนึ่ง จะได้อยู่กันอย่างมีความสุขกับภรรยาสาวที่ชื่อว่าเจน จึงรวบรวมไม้และทำการปลูกบ้านขึ้นมาเพื่อจะได้อยู่กันอย่างมีความสุขสักครั้งหนึ่งในชีวิต แล้วในที่สุดพรานจรก็มีบ้านในฝันได้อย่างสวยงามสมดังปรารถนา สมัยก่อนผู้ที่มีอาชีพเป็นนายพรานมักจะมีความรู้เรื่องเวทมนต์คาถา เพราะเชื่อกันว่าเวลาเข้าป่าอาจจะมีโอกาสที่ เจอสิ่งที่เป็นภัยอันตรายอะไรทั้งหลาย จึงต้องมี เวทมนต์คาถาโดยเฉพาะคาถาที่เป็นเสือสมิงเอาไว้เพื่อปกป้องคุ้มครองตัวเอง ตามความเชื่อของชาวบ้านในเรื่องเสือสมิงก็คือหากผู้ใดมีน้ำมันที่ได้จากกระดูกและไขข้อเสือ อีกทั้งมีคาถาเสือสมิงกำกับด้วย คนผู้นั้นจะมีอิทธิฤทธิ์และมีกำลังประดุจเสือโคร่งขนาดใหญ่มหึมา น้ำมันดังกล่าวเรียกกันว่าน้ำมันเสือสมิง เป็นน้ำมันที่ผ่านการปลุกเสก หากใครมีน้ำมันนี้ต้องเก็บรักษาไว้ให้ดี เอาไว้บนหิ้งบูชาไว้ในที่สูงห้ามเด็กและผู้หญิงแตะต้องเป็นอันขาด เมื่อถึงคราวจำเป็นก็จะนำน้ำมันนั้นลงมาใช้เกิดประโยชน์ สำหรับพรานจอนั้นก็มีน้ำมันเสือสมิงเก็บไว้ในบ้านมาเป็นเวลานานแล้ว แต่แกเก็บเอาไว้เฉยๆไม่เคยนำมาใช้เลย อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนๆของพรานจรทั้งสี่คนก็มาชักชวนให้พรานจรเข้าป่าเพื่อไปล่าสัตว์โดยเฉพาะล่าช้าง อยากกินเนื้อช้างขึ้นมา พรานจรแล้ว มีความรู้ความสามารถที่จะล่าช้างได้ พรานหนุ่มทั้งสี่นั้นอาศัยพรานจรเป็นเครื่องมือให้ยิงช้าง พรานจรก็สามารถที่จะ ยิงช้างจนช้างล้มตาย แล้วก็มีการชำแหละเนื้อช้างเพื่อเอาไปเป็นอาหาร แต่ในที่สุดพรานจรก็เพิ่งรู้ความจริงว่าโดนเพื่อนๆหลอกใช้ให้ฆ่าช้าง สุดท้ายเพื่อนๆแบ่งเนื้อช้างให้พรานจรเพียงเล็กน้อยเท่านั้น พรานจรเห็นว่าเป็นการแบ่งสรรปันส่วนที่ไม่ยุติธรรม แกจึงขอร้องให้เพื่อนๆแบ่งเนื้อช้างและงาช้างเสียใหม่ ตามธรรมเนียมแล้ว พรานจรเป็นคนล้มช้างได้จะต้องมีสิทธิ์ได้มากกว่าคนอื่น ในสุดก็เกิดการทะเลาะวิวาทกันกลางป่าถึงขั้นใช้กำลังกลุ่มรุมทำร้ายกัน พรานจรแกโตคนเดียว ไม่สามารถสู้แรงเพื่อนๆทั้งสี่คนได้ แกจึงหอบสังขารอันบอบช้ำกลับไปบ้านด้วยความคับแค้นใจ บรรดาพรานหนุ่มยังส่งเสียงเย้ยหยันไล่หลังแกไปอีกด้วย เหตุการณ์ครั้งนี้ฝังใจพรานจรมาก ไม่ว่าเมียจะปลอบอย่างไร แกก็เฝ้าครุ่นคิดหาทางแก้แค้นเจ้าพรานหนุ่มทั้งสี่ให้ได้ แต่เรื่องแก้แค้นหนุ่มๆนั้น ใช่ว่าจะเป็นเรื่องง่ายดาย จะว่าไปแล้วในด้านฝีมือหรือกำลัง แกก็มีมาก แต่ว่า มีเพียงคนเดียวจะทำยังไงดี ในที่สุด พรานหนุ่มก็นึกขึ้นได้ว่ามีน้ำมันเสือสมิงอยู่ ตกดึกของคืนนั้น นายจรก็ปลุกนางเจนให้ขึ้นมาฟังแผนการร้ายที่จะแก้แค้นพรานหนุ่มๆทั้งสี่ นางเจนฟังแล้วเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่ไม่วายเอ่ยปากถามสามีว่าจะให้ช่วยอะไรไหม นายจรบอกภรรยาผู้เป็นที่รักเอาไว้ว่า เธอช่วยได้มากเลย ถ้าฉัน กลายเป็นเสือแล้ว กลับมาบ้านให้เธอเอาไม้คานตีข้าเท่านั้น ข้าก็จะกลายร่างเป็นคนทันที จำไว้นะ เมียนายจรฟังแล้วก็หัวเราะหึๆ เพราะคิดว่า มันเป็นเรื่องที่ตลกมากๆ เรื่องเพ้อเจ้อมากๆ ตั้งแต่เด็กมาจนนั่งถึง บัดนี้ยังไม่เคยเห็นเสือสมิงจริงๆสักตัวหนึ่ง เมื่อพรานจรกำชับเมียของตนเองเอาไว้เป็นมั่นเหมาะเรียบร้อย แกก็เข้าห้องบริกรรมคาถาปลุกเสกน้ำมันเสือสมิงจนน้ำมันเดือดพล่านทันที พรานจรเทน้ำมันเสือสมิงออกจากขวดใส่ฝ่ามือลูบไล้ทั่วร่างกาย หลังจากนั้นพรานจรก็นั่งบริกรรมคาถาต่อไม่นานนักร่างของแกก็เริ่มสั่นแล้วค่อยๆเปลี่ยนรูปไปตามตัวมีขนสีเหลืองสลับดำขึ้นทั่วร่าง แล้วร่างของนายพรานก็กลายเป็นเสือสมิงขนาดตัวใหญ่ยาว สิบสอง ศอก เสือสมิงส่งเสียงคำรามลั่นกระโจนลงเรือนหายไปในความมืดทันทีเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ นางเจน เมียของนายจรไม่รู้เรื่องอะไรสักนิดเดียว นางเจนยังคงนอนหลับสนิทอยู่ในห้องนอนตามลำพัง เสือสมิงว่ายน้ำข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่ง มุ่งตรงไปยังบ้านของพรานหนุ่มทั้งสี่ ตรงเข้าขบกัดเจ้าหนุ่มทั้งสี่ตายทีละคนทีละคนจนสมแค้น ชาวบ้านที่รู้เห็นเหตุการณ์ตกใจจนขวัญหนี เนื่องจากในชีวิตของตนนั้นไม่เคยเห็นเสือสมิงขนาดใหญ่เข้ามาอาละวาดถึงกลางหมู่บ้านเช่นนี้มาก่อน ชาวบ้านจุดคบยิงปืนไล่ แต่เสือนั้นกระโจนลงน้ำว่ายกลับไปโดยไม่ทำร้ายใครอีกเลย เมื่อเสือสมิงกลับถึงบ้านก็เป็นเวลารุ่งสางแล้ว แสงเงินแสงทองกระจ่างริมขอบฟ้าเรืองรอง ชาวบ้านฟากแม่น้ำเห็นเสือโคร่งกันถนัดตาจึงพากันหลบชุลมุนวุ่นวาย นางเจนเมียสาวของนายจรลุกขึ้นหุงข้าวตามปกติแต่เช้า ได้ยินเสียงคนโจษจันกันเซ็งแซ่ก็เดินออกมาดูที่นอกชานบ้าน สิ่งที่นางเห็นทำให้นางตกใจแทบจะหมดสติ เพราะว่าเสือโคร่งขนาดใหญ่มากกำลังเดินช้าๆมุ่งตรงเข้ามาหา อารามตกใจ นางเจนลืมเรื่องที่ผัวตัวเองสั่งเอาไว้หมดสิ้น นางรีบวิ่งเข้าไปในห้องปิดประตูตะโกนร้องให้คนมาช่วยจนสุดเสียง เสือโคร่งตัวใหญ่ติดตามนางเจนไปไม่อย่างลดละ มันกระโดดเข้าพังประตู ย่างเข้าไปในห้อง นางเจนเห็นดังนั้นก็ตกใจจนเสียสติกระโจนหนีเสือลงไปทางหน้าต่าง โดยไม่คิดว่าหน้าต่างสูงและสังขารตัวเองก็ไม่ไหว นางเจนตกลงไปหัวฟาดพื้นตายคาที่ นายจรในร่างของเสือสมิงเห็นเหตุการณ์กลับตาลปัตรดังนั้น มันจึงกระโจนตามร่างของเมียสาวลงไปทันที แต่มันก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะเมียสาวของตนเองนั้นได้สิ้นใจไปเสียแล้ว เสือแปลงรู้ดีว่าเมื่อสิ้นเมียแล้วมันก็หมดโอกาสที่จะคืนร่างกายเป็นคนเหมือนเดิม เสือโคร่งร้องไห้โหยหวนคร่ำครวญเดินวนไปวนมารอบๆศพของเมีย ในที่สุดมันก็คาบเอาร่างของเมียสาวที่หมดลมหายใจเข้าไปในป่าลึก ต่อมาชาวบ้านเข้าไปในป่าก็ไปพบกับหลุมศพที่เป็นกองหินขนาดใหญ่และใบไม้ปกคลุมกัน ข้างๆก็มีร่างเสือตัวใหญ่นอนตายเคียงข้าง แสดงว่านายจรในร่างของเสือสมิงได้จัดการศพเมียของตนเองตามประสาที่พอจะทำได้ ส่วนเสือสมิงนั้น จากนั้นคงไม่ยอมกินอะไรเลย จึงตายตามเมียรักไปในที่สุด บริเวณแห่งนั้นชาวบ้านเรียกว่าสุสานเสือสมิง ปัจจุบันก็กลายเป็นหมู่บ้านในอำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด นิทานเรื่องเสือสมิงในเวอร์ชั่นใหม่ของ VASU STORY ก็จบลงเพียงเท่านี้ น่าสนุก น่าตื่นเต้น และเศร้าใจมากๆเลย น่าสงสารนายจรนะครับ ที่ต้องสูญเสียภรรยาของตนเองไป และตัวเองก็กลายร่างเป็นคนไม่ได้ จนในสุดก็เสียชีวิตไปพร้อมๆกับเมียรักของตัวเอง น่าดูน่าชมมากๆ ภาพสวย เสียงดี หวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม และคอมเมนต์ข้อความดีๆเอาไว้ให้อ่านเล่นเป็นกำลังใจ จะได้มีนิทานใหม่ๆในชุดต่อๆไปให้ได้รับชมรับฟังกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ